สวัสดีนะครับหมอนัทโภชนาการนะครับวันนี้หลายๆคนเกิดความสับสนในคำศัพท์ที่วงการแพทย์ใช้นะครับเกี่ยวข้องกับ คำแรกคือผลข้างเคียงหรือ side effect นะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ร่างกายไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหรืออาหารเนี่ยปฏิกิริยาข้างเคียงที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นปฏิกิริยาโดยตรง จากสารที่เราได้รับเข้ามาแบบนี้เราจะรวมเรียกว่ากลุ่มของอาการข้างเคียงซึ่งจะมีทั้งอาการที่รุนแรงและอาการไม่รุนแรงคำศัพท์ที่2คืออาการแพ้ที่เราเรียกว่า allergy หรือ allergic reaction หรือ allergic response ซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่พิสูจน์ได้โดยผ่านการสร้างภูมิต้านทานหลายๆตัวที่เราพิสูจน์ได้และสุดท้ายคำว่าปนเปื้อนหรือ contamination นะครับโดยเริ่มจากผลข้างเคียงเฉพาะที่ก่อนนะครับผลข้างเคียงเฉพาะที่ก็เป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณได้รับเข้าไปนะครับโดยไม่ได้เกิดจากตัววัคซีนหรือสารนั้นโดยตรงแต่เกิดจากตัวทำละลายสารน้ำหรืออะไรต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงอย่างเช่นอาการปวดบวมแดงร้อนนะครับอาการปวดบวมแดงร้อนก็เกิดขึ้นได้จากการฉีดวัคซีนโดยทั่วๆไปนะครับคนมีการตอบสนองต่ออาการผลข้างเคียงแตกต่างกันนะครับผมเป็นคนอดทนนะครับฉีดวัคซีนถึงจะเจ็บอย่างไรเราก็อดทนได้นะครับเราถูกฝึกมาแบบนั้นในบางคนเป็นเด็กเล็กๆนะครับ ฉีดนิดฉีดหน่อยเขาก็อดทนไม่ได้เพราะเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่เขาก็จะเกิดปฏิกิริยาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดังนั้นอาการปวดเป็นอาการที่เกิดขึ้นในแต่ละคนไม่สามารถจะบ่งบอกได้ว่าคนนี้ไม่ปวดแล้วคนนี้จะปวดแน่นอนหรือไม่ปวดแน่นอนตอบไม่ได้นะครับเป็นประสบการณ์หรือมีความต้านทานหรือเรียกว่า threshold ของแต่ละคนนะครับบางคนเจออากาศร้อนก็ไม่ปวดหัวแต่บางคนร้อนนิดร้อนหน่อยก็ไม่ได้ก็เกิดขึ้นในธรรมชาตินะครับถ้าเปรียบเทียบกับผัดไทยเป็นยังไงครับ เช่น กินผัดไทยแล้วปากเจอใช่ไหมครับเป็นปฏิกิริยาเฉพาะที่คือไม่เกิดขึ้นที่แขนหรือขาแต่ปากเจอเพราะใส่พริกเยอะใช่ไหมครับตัวผัดไทยแม่ค้าไม่ได้มีปัญหานะแต่ว่าพริกที่เขาใส่มาข้างเคียงนะครับก็เปรียบเสมือนวัคซีนเนี่ยวัคซีนจริงๆแล้วเป็นหลัก ปฏิกิริยาที่เขาใส่ในปริมาณที่น้อยแต่ว่าถ้าใส่น้อยเนี่ยมันฉีดไม่เข้าบางทีมันติดอยู่ที่เข็มใช่ไหมครับเขาก็เลยต้องใช้ตัวทำละลายหรือแม้กระทั่งสาร preservative ทำให้ วัคซีนสามารถจะทำหน้าที่ได้อย่างดีแล้วในบางคนก็อาจจะแพ้สารที่ใส่เป็นองค์ประกอบเหล่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนปฏิกิริยาข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับทั้งร่างกายก็คือว่าเมื่อสารเข้าไปแล้วเหมือนเราเจอเพื่อนใหม่บางทีเราก็อยากจะทักทายนะครับว่าเขาเป็นยังไงเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็เลยเกิดขึ้นในภาพรวมก็คือพอสารมันแผ่ซ่านไปทั้งเลือดไปทั้งเซลล์ต่างๆในร่างกายร่างกายเกิดปฏิกิริยาแต่ว่าเวลาเกิดปฏิกิริยาร่างกายไม่สามารถเกิดปฏิกิริยาเฉพาะที่ได้เวลาร่างกายหลั่งสารอักเสบขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองต่อวัคซีนที่เราใช้ก็หลั่งสารอักเสบตั้งใจจะไป attack ในบริเวณที่ฉีดแหละแต่ว่ามันดันหลั่งทั้งเลือดทั้งร่างกายร่างกายก็เลยเกิดอาการเพลียปวดเมื่อยไม่มีแรงปวดหัวนะครับบางคน ทำอะไรบางอย่างไปแล้วน้ำหูน้ำตาไหลเลยนะครับเช่นบางทีผมกินของที่เผ็ดมากๆนะครับซึ่งจริงๆกินทางปากนะแต่ว่าผมนี่เหงื่อแตกพลั่กทั้งตัว นะครับบางคนเจอเรื่องที่น่าตกใจเรื่องสยองขวัญก็เป็นไงครับปัสสาวะราดก็มีเหมือนกันนะครับแสดงว่าอันนี้เป็นผลข้างเคียงทางร่างกายที่เกิดขึ้นทั้งร่างกายนะครับบางคนมีอาการปวดท้องบางคนมีอาการท้องผูกจากผลข้างเคียงของยาที่ใช้หรือวัคซีนที่ใช้เช่นยาบางตัวเช่นยาแคลเซียมเม็ดคาร์บอเนตนะครับบางคนกินไปแล้วเกิดภาวะข้างเคียงของอาการท้องผูกถึงแม้ว่าแคลเซียมนั้นจะช่วยบำรุงกระดูกอย่างไรก็ตามแต่ภาวะผลข้างเคียงทำให้คนคนนั้นไม่สุขสบายไม่สบายตัวไม่เป็นปกตินะครับ อาการท้องผูกนะครับอาการท้องเสียนะครับพวกนี้เป็นผลข้างเคียงกลับมาที่ผัดไทยครับ อาการทางร่างกายมีไหมครับบางคนกินผัดไทยกินข้าวผัดแล้วก็กลับบ้านนอนหลับเลยนะครับเพลียมากง่วงมากอันนี้ก็เจอในร้านอาหารจำนวนหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคุณไปกินร้านอาหารนี้ต้องเกิดทุกครั้งนั่นหมายความว่าผลข้างเคียงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ทำครั้งนี้แล้วอาจจะเกิดครั้งหน้าอาจจะไม่เกิดก็ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกเกิดครั้งที่2ไม่เกิดก็ได้อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้จัดว่าเป็นผลข้างเคียงและผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นถ้าเป็นผลข้างเคียงที่ไม่รุนแรงแล้วเรามองว่าประสิทธิภาพในการ ปกป้องประสิทธิผลที่เกิดขึ้นจากตัวสิ่งที่เราทำมันมีมากกว่านะครับแบบนี้เราก็ชั่งน้ำหนักว่าอย่างนี้เราก็รับดีกว่านะครับไปกินร้านอาหารผัดไทยร้านนี้เจ้าอร่อยบางวันเกิดง่วงแต่บางวันไม่เกิดง่วงนะครับบางทีก็เอาไปกินก็ได้นะเกิดง่วงบ้างก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนคำถามว่าเพลียจากอะไรบางทีอาจจะเป็นผงชูรสนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นทุกครั้งเพราะบางทีแม่ค้าใส่มากใส่น้อยแตกต่างกันหรือบางทีวันนี้เรานอนหลับพักผ่อนเพียงพอไปกินแล้วก็เลยไม่เกิดอาการนะครับเพราะฉะนั้นปฏิกิริยาแต่ละครั้งไม่ได้เหมือนกันอันนี้เรียกว่า side effect นะครับอาการปวดหัวนะฮะจากการกินผัดไทยก็ไม่ค่อยมีนะครับอาการปวดท้องท้องเสียนะครับในลักษณะของท้องเสียถ้าเกิดว่าเราไปกินกัน5คนคุณท้องเสียคนเดียวแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นอาการผลข้างเคียงละบางทีอาจจะแพ้ อะไรครับ น้ำมะขามเปียกที่ใส่ในผัดไทยนะครับเพราะว่าน้ำมะขามเปียกนะครับหรือตัวมะขามถ้ากินมากๆท้องเดินใช่ไหมครับนะฮะบางคนก็เอาปฏิกิริยาเหล่านี้ไปช่วยในการขับถ่ายก็มีเหมือนกันนะครับเรียกว่าเป็น side effect ผลข้างเคียงที่บางคนบอกว่าดีดีช่วยลดน้ำหนักได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดบอกว่ากินผัดไทยแล้วทั้งโต๊ะเป็นหมดนะครับอันนี้ต้องสงสัยปนเปื้อน contamination เช่นจากเปลือกไข่ที่มีอุจจาระไก่ยังล้างไม่สะอาดใช่ไหมครับวันนั้นไปกินอาหารทะเลอาหารทะเลบูดแต่ไม่มีกลิ่นนะครับท้องเสียกันทั้งยกโต๊ะแบบนี้เป็นปนเปื้อนแต่ถ้าเป็นคนใดคนหนึ่งวันนี้ต้องคิดถึงผลข้างเคียงจากอะไรบางอย่างนะครับ มาต่อด้วยอาการแพ้นะครับอาการแพ้ตามหลักมีด้วยกันประมาณสัก4ระดับนะครับอาการแพ้ที่เราแพ้โดยปกติเช่นอาการฉีดวัคซีนแล้วเกิดอาการหายใจไม่ออกอย่างวัคซีนของตัวไฟเซอร์ที่ฉีดในเดือนธันวาคมนะครับเกิดอาการที่เรียกว่าเกิดอาการหายใจไม่ออกเขาเรียกว่า anaphylactic คืออาการเหล่านี้เกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนภายในเวลาไม่กี่นาทีในบุคลากรทางการแพทย์ 11 คนซึ่งสืบค้นไปก็พบว่าเขามีประวัติอาการแพ้รุนแรงมาก่อนหน้านี้นะครับเราไม่พูดถึงอาการแพ้ที่เป็นไข้หวัดนะอันนี้ไม่เป็นไรคุณฉีดได้อาการแพ้ ผื่นคันแพ้เกสรดอกไม้อันนี้ไม่เกี่ยวกันเพราะไม่ใช่อาการแพ้ที่รุนแรงและไม่ได้เป็นอาการที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของการตอบสนองของร่างกายอย่างใน 11 คนนั้นนะครับตอนหลังไฟเซอร์ก็ออกมาเป็นข้อควรระวังว่าในคนที่มีอาการแพ้รุนแรงหรือรวมถึงคนที่แพ้วัคซีนก็เป็นคำแนะนำในประเทศไทยเช่นเดียวกันถ้าคุณเคยแพ้วัคซีนคุณก็ควรที่จะอาจจะต้อง รอไปก่อนไหมจนกว่าจะมีความมั่นใจนะครับแต่ในคนที่แพ้ยานะครับ เพนิซิลลินแพ้ยาแก้อักเสบต่างๆอันนี้ฉีดวัคซีนได้อันนี้ขอยืนยันเพราะกระบวนการที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกันนะครับส่วนอาการแพ้ต่อมาก็จะเป็นอาการแพ้ที่ร่างกายเกิดการกระตุ้นในสิ่งแปลกปลอมแต่ว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นอย่างรุนแรงเช่นการแพ้จากการให้เลือดผิดกรุ๊ปเลือดก็จะเกิดอาการเลือดแตกเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการแพ้กระบวนการแพ้ต่อมาที่เราเจอบ่อยเช่นกระบวนการแพ้ที่เกิดจากแอนติเจนคือสารที่เราแพ้กับภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นทำปฏิกิริยาร่วมกันอย่างเช่นโรคที่เกิดขึ้นจากโรคพุ่มพวงโรค SLE หรือโรคปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นที่ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นจากปฏิกิริยานี้หรือเปล่าอย่างเช่นการเกิดการอุดตันของตัวหลอดเลือดที่เกิดขึ้นจากวัคซีนที่ฉีดในบางชนิดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่วงการแพทย์คงจะต้องทำการศึกษาต่อไปนะครับและสุดท้ายนะครับคือการเกิดอาการแพ้ที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสเช่นเราไปจับสิ่งสกปรกเราก็เกิดอาการแพ้เราแพ้เหรียญสตางค์นิกเกิลก็จะเกิดผื่นที่มือหรือบางคนแพ้แอลกอฮอล์พอจับแอลกอฮอล์นานๆปุ๊บผื่นลอกที่มือนะครับอันนี้เป็นอาการแพ้เฉพาะที่อันนี้ก็เป็นกระบวนการแพ้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาที่คุณได้รับวัคซีนคือคุณได้รับอาหารเนี่ยอาการเหล่านี้สามารถเกิดขึ้นปะปนไปมาได้นะครับอาการแพ้ที่เกิดขึ้นรุนแรงจากวัคซีนก็เจอได้แต่ก็อยู่ในปริมาณที่น้อยนะครับจากข้อมูลในการแพ้นะครับอันนึงที่เกี่ยวข้องกับภูมิต้านทานก็คือการเกิดหลอดเลือดอุดตันที่เราเรียกว่า venous thrombosis นะครับซึ่งไปอุดตันถ้าเกิดไปอุดตันในเส้นเลือดใหญ่ๆก็อาจจะเกิดปัญหาการอ่อนแรงได้จากการศึกษาพบว่าในคนยุโรปในคนขาวเนี่ยมีโอกาสในการเกิดเนี่ยมากกว่าคนไทยเพราะฉะนั้นคนไทยก็โชคดีนะครับในฐานะมนุษยชนคนหนึ่งผมแน่นอนนะครับว่าคุณก็ต้องกลัวผมเองก็ต้องกลัวนะครับคุณก็คงจะต้องชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียนะครับเพราะว่าวัคซีนทุกอย่างณข้อมูลณปัจจุบันทั่วโลกแล้วก็บอกแล้วว่าความปลอดภัยไม่ได้เป็น 0.0000 นะครับเพราะฉะนั้นแต่ความปลอดภัยมีสูงมากแล้วก็โอกาสเสียชีวิตจากโควิดก็สูงมากเช่นเดียวกันณข้อมูลการระบาดณปัจจุบันของประเทศไทยดังนั้นทุกคน สามารถที่จะตัดสินใจบนข้อมูลด้วยความ เห็นของตัวเองเป็นหลักนะครับอย่าไปยึดตัวผมเองเป็นที่ตั้งนะฮะว่าความเห็นของผมถูกต้องที่สุดหรือของอาจารย์ท่านนี้ถูกต้องที่สุดคุณทุกคนจะต้องตัดสินใจเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วคุณทั้งฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนคุณจะได้ตัดสินใจไม่โทษใครว่าอันนี้เราได้ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วนะครับจากข้อมูลของการศึกษาของอังกฤษพบว่าการเกิดคนไข้ที่เป็นโควิดไปแล้วเนี่ยโอกาสในการเกิดเลือดอุดตันตามอวัยวะต่างๆเนี่ยมีสูงถึง1ใน5หรือง่ายๆก็คือว่าคนไข้โควิด5คนเนี่ยจะมี1คนที่เกิดการอุดตันของ เส้นหลอดเลือดหรือเรียกง่ายๆว่าฉีดวัคซีนก็เกิดได้ในอาจจะไม่กี่คนในล้านประชากรหรือล้านโดสที่ฉีดแต่ในคนที่เป็นโควิดมีโอกาสเกิดขึ้นและทำให้เสียชีวิตมากกว่า นะครับถ้ากลับมาที่ผัดไทยยังไงครับ แพ้รุนแรงได้เช่นบางคนแพ้ถั่วนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในไม่กี่นาทีนะครับเพื่อนผมหลายคนก็เป็นแบบนั้นนะครับการแพ้กุ้งนะครับแพ้เปลือกกุ้งพวกนี้ก็เกิดอาการแพ้รุนแรงนะครับแต่ในบางคนเนี่ยแพ้ไปแล้วเนี่ยเกิดอาการแพ้ไม่รุนแรงบางคนในวิธีการรักษาทางการแพทย์เขาจะให้ทำการ challenge คืออาการแพ้อะไรไม่รุนแรงแล้วเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากหมอก็จะแนะนำนอกเหนือจากการตรวจผิวหนังตรวจเลือดตรวจภูมิแล้วก็อาจจะให้มีวิธีการรักษาในการ challenge ในสิ่งที่แพ้เพื่อให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาตอบสนองน้อยลงหรือมีความคุ้นชินกับสิ่งที่เราแพ้มากขึ้นอันนี้ก็สามารถจะเป็นกระบวนการรักษาได้เช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในเรื่องของกระบวนการแพ้คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคลิปเหล่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ